Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีครับกลับมาพบผมกอล์ฟไซเดอร์และช่องของผมรีวิวแบบรีบๆนะครับวันนี้ครับเรามีคอนเทนต์ทีเด็ดก็คือร้านโกดังสังขยาของเราวันนี้จะได้ไปออกทีวีที่ช่อง3นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปออกรายการอะไรแล้ววันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างหน้างานเราจะแก้ปัญหาไงตื่นเต้นมากเลยไม่เคยออกทีวีเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา จะตี 4แล้ว เดี๋ยวเราเตรียมของเพื่อจะไปถึงช่องประมาณไม่เกิน 6:30 นะครับเราจะเป็นยังไงกันบ้างลกลนกันแค่ไหนไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยขนของ let's go
1 hour later.
แล้วตอนนี้ครับเราก็มาถึงช่อง3เป็นที่เรียบร้อยแล้วถิ่นเก่านั่นเองนี่ด้านหลังรถ OB เขานัด 6:30 แต่ตอนนี้เราโผล่มาตี 4:45 โดยประมาณทุกคนเราไม่เคยมาช่อง3ตอนตี 4กว่าๆเลยนะปกติตอนนั้นนี่เรามาทำงานกัน 10 โมงเช้าตลอด แม่รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเก่า
กลับบ้านเก่าเลยนะ
ใช่ใช่เลย ชั้นที่ 12และในรอบ 7-8 ปีครับที่ออกจากช่อง3ไปแล้วแล้วตอนนี้กลับมาช่อง3อีกครั้งแต่กลับมาในฐานะเจ้าของร้านโกดังสังขยา ไปดูกันว่าเราไปออกรายการอะไรเพื่อนๆตามมาตามมา มาครับมาครับมาครับ แต่ นี่ครับเอาละตอนนี้เป็นเวลา 6:30 ละเดี๋ยวเราเตรียมเซต ฉากก่อนนะไป นะครับ อ๋อครับ อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ ขนมปังเพิ่งอบเสร็จเมื่อเช้า เดี๋ยวเราไปเซตฉากกันก่อน เราต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าเรามีเวลาจัดร้านแค่ 40 นาทีเท่านั้น แล้วตอนนี้ จะ 7 โมงแล้ว เรามีเวลาถึงแค่ 7:15 เร็ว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 เราเหลือเวลาอีกแค่ 15 นาทีเท่านั้น เร็ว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  จัดให้ทัน จัดให้ทัน ชิบเป่งแล้ว ราคาผิด โอ้ยงานเข้าอีกแล้ว งานหยาบครับ ลืมแก้ราคามาครับ โอ้ยเผือกร้อนอีกแล้ว เราต้องแก้ปัญหาครับโดยการเอาไอ้นี่แหละมาปิดไว้ ไม่เป็นไรครับ เรารอดแล้ว เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเหมือนกับตอนที่เราทำงาน อย่าได้ซูมเชียวนะอ้าวขยันขยันให้ทำเข้าเร็ว เวลาจะหมดแล้ว นี่ไม่ใช่รายการ MasterChef แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้ารายการไม่ทันนะครับ พิธีกรมาแล้วนะครับ พี่ดาวมาแล้ว
Premiumbeat.com.
นี่คนที่จะออกหน้ากล้อง ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นเหรอ และแล้วครับ เวลาที่เราจะอัดรายการก็มาถึงแล้วทุกคน ไปให้กำลังใจเจเนียลกันว่า จะตะกุกตะกักหรือเปล่า
สูตรของเราเอามาจากไหนสังขยา
มาจากสมัยก่อนคืออากงอ่ะขายมาก่อน
อากงตั้งแต่รุ่นอากง
ค่ะ
อากงก็ขายขนมปังสังขยาปกติเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ขายมาก่อนแล้วพอขายได้ไม่นานก็มาขายโบกเกีย
บก
อ๋อโบเกียเพราะฉะนั้นวันนี้ร้านเราเนี่ยเรามีโบเกียขายด้วย
ค่ะอนาคตอันนี้คือเขาทาเนยเสร็จแล้วก็ราด
ราดเลย
แล้วราด
มีรสอะไรบ้างคะ
มีอันนี้ชาไทยอันนี้ใบเตย
ไงอัดเสร็จแล้ว โล่งไหม ก็ชงอย่างเดียว
ยกนิ้วหรือเปล่าครับผม
ไม่ใช่ นิ้วไหนคะที่ยก
อร่อยตามไม่มองกล้องเลยครับ
ธรรมชาติค่ะ
แคนดิ
ใช่ถ้ามองกล้องมันจะเป็น
เอาไม่ลองสีไม่ลองชาด้วยเหรอครับลองชา เนี่ยชา ไม่ปกติเขาไม่กินเลยนะปกติเขาเอากลับบ้าน
อ๋อครับผม
ไม่ <laughs> น้ำปูนใส่
ปูนบ้านมึงเหรอ นี่ค่ะ
อร่อย
ถ้าเกิดว่าให้จับสินค้ามีโลโก้คิดเงินนะคะ 50,000 ต่อคลิป ต่อ5 นาที 50,000
ตัวแทน คุณจ้อฟังไว้นะครับ
ตัวแทนคุณจ้อนะคะ 50,000 บาท โอนสดนะคะงดเชื่อเบื่อทวง ทางโอน
นี่ครับเวลาสำคัญก็มาถึงแล้ว เรากำลังจะเอา สังขยาไปให้บุคคลสำคัญของช่อง3อยากรู้ไหมว่าใครไปตามมาดูกันเลย เรากำลังจะเอาไปให้ใครครับ โอ้ยตัวเมย์ของช่อง3สวัสดีครับมาจากพี่จ้อครับผม
จ้อไลน์บอกพี่ไปอยู่ว่า
ใช่
ธุรกิจใหม่ของพี่จ้อ
ใช่ครับ
บอกว่าเป็นของที่ชอบทานอยู่แล้วค่ะสังขยาเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวจะลองชิมนะคะ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ1 2 3
น่าทานมากเลยค่ะขนมปังเดี๋ยวต้องไปอุ่นก่อน
ไม่ต้องค่ะทานได้เลยค่ะ
แบบนี้ได้เลย
ใช่อันนี้สูตรพี่จ้อเองเลยนะคะ
ใช่ครับพี่จ้อเป็นคนทำขนมปังครับผม
และสังขยา
ทางผม
ทางนี้ทำ
เป็นคนทำครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ชิวๆครับผม
อะไรเนี่ยใครทำ
คุณจ้อครับ
อ๋อเหรอชื่อโกดังสังขยา
ใช่ครับ อยู่
ผสมใช่ไหม
ใช่ครับ
บางพัดช่างช่วย
ในปั๊มน้ำมันครับผม
นิ่มแบบนิ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องไปทำไง
สามารถทานได้เลยครับ
เหลือนิ่มอยู่ใช่ไหม
นิ่มอยู่ครับผม ขออนุญาตนะครับ
1 2 3
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ว่าจะให้ลองชิมเลย
ขายดีเดี๋ยวกินของคาวก่อนของหวานมันจะขึ้นทันที เพราะเป็นสูตร
ขอบคุณพี่จ้ออีกครั้งนะคะแล้วก็ขอให้กิจการโกดังสังขยาเจริญรุ่งเรืองค่ะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะพี่จ้อตื่นขึ้นมาก็รับเงินแสนเงินล้านเงินร้อยล้านเลยนะคะกับโกดังสังขยาค่ะฝากท่านผู้ชมช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ นี่นะคะ ขนมปังนุ่มมาก สังขยากลมกล่อมไม่หวานไปหอมใบเตย จุ่มเยอะเลยค่ะ อร่อยมาก อยากให้ลองนะคะโกดังสังขยาสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือไปที่ Facebook ก็ได้ค่ะ หรือโทรสั่งก็ได้ Facebook ชื่อโกดังสังขยานะคะ โทรศัพท์ก็ 097-067-9563 นี่ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะโกดังสังขยาขอบคุณพี่จ้อนะคะ ยังนึกถึงหมวยและส่งขนมมาให้ค่ะ
และตอนนี้ครับภารกิจเราก็เสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนแล้วมีแค่พี่หนุ่มกรรชัยที่ไม่ได้เพราะว่าวันนี้พี่หนุ่มไม่เข้ารายการครับผมถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก และนี่ครับก่อนจะปิดท้ายคลิปนี่ให้ดูหน้ากันนี่คือคนตัดรายการแจ๋วนะครับ
ยอดครับ
โคโปบอกว่าสั่งได้เลยเดี๋ยวสั่งให้ยับเลย นะฮะก็รอชมกันนะฮะเทปน่าจะออกประมาณวันที่ 25
ใช่
จันทร์หน้านะฮะหลังจากที่เราอัดคลิปแต่ผมไม่รู้นะว่าช่องผมอะคลิปเนี้ยผมจะลงเมื่อไหร่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกอล์ฟไรเดอร์และช่องผมรีวิวแบบรีบๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรหรือเอาอะไรมารีวิวก็ฝากติดตามฝากรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องสมุยต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายขอให้เพลิดเพลินมีความสุขกับการดูคลิป
สุดท้ายนี้ถ้าไม่มีหูฟังดีๆในการตัดคลิป ก็จะไม่เกิดคอนเทนต์ดีๆที่สร้างสรรค์เลย Edifier NeoBuds Pro 2 บอกเลยครับ ใครที่กำลังอยากได้หูฟังที่ออปชั่นแน่นคับราคา Edifier NeoBuds ช่วยคุณได้ ไม่ว่าจะฟังเพลงตัดงานหรือทำอะไรของดีนะจ๊ะ บอกเลย